เม่าต่อนะคะ ตำหมักเม่าปลานะคะฝีมือบ่าวนุนะคะ
ในมันบ่แหลกเนาะเราลำยำยากเนาะตำแห้งบ่ได้ยัน
ไม่ต้องให้มันแหลกซ้ำนี่ล้ำจังได้ยำ
ต้มกับปลา
อืม
มาข้อมาข้อซุกนี่อู้ตำมาข้อ
แม่น
มันยังได้ยำ
มันจังได้ยำบ่ท่าน
แม่นบอก
ให้แม่ชิมค่ะว่าเป็นไงรสชาติ ผ่านไหมคะ
หวานตา
ความรักขึ้นตา
โอ้ย
อ่ะพี่พร
คำเดียวรู้เรื่อง
หวานตา ชิมแล้วแบบรู้สึกว่า
ถ่ายคลิปมันต้องปิดเสียงในบาทอันนี้
โลกสดใส นะคะ โลกสดใสด้วยตำหมักเม่า
พ่อบอ
อร่อยแบบไม่
คุณพ่อบอ ครับ
คือถ้าใครก็ตามที่ได้ชิมก็คือจะอร่อยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ
ถึงครับโทรดู
กุญแจขยับรถก่อน
ลืมตาไหม
กุญแจขยับรถ
น้องนุ๊กก็ไม่ลืมหูลืมตาเหมือนกันใช่ไหม อร่อยมาก
เก้า เก้าแม่ยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยสิ
โอเค
แม่ยืมมอเตอร์ไซค์ไปฉี่หน่อย
โอ้ยเหี่ยวอยู่นี่ก็ได้ตัว
ทำงานอร่อย
แมน ไปโซดดากขาวๆก่อน ห้ามนำก้นไปนะ ห้ามนำก้นแม่ไปนะตามนนะ
จ้า รู้กัน แม่ไปโดนจะนั่งอยู่เด้
บอแล้วก็ต้อง
โอ้โห ดูมันหมุนเนาะ
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
โอ้หวัดเสียวมาก
ตอนนี้ทุกคนดู เล่นมายากลผาดโผนนะคะ
กูสิฮอนดูเดี๋ยววะ
มีมายากลผาดโผนนะคะ ตอนนี้แต่น้องมนต์นั่งกินตำหมักเม่าก่อนนะคะ น้องเอ้ย เผ็ดจนแบบ เผ็ดจนแบบโลกจำไปเลย เผ็ดมาก แล้วถุงทองไม่ชอบผาดโผนนะคะ ถุงทองตกใจไม่ชอบการเล่นผาดโผนนะคะถุงทอง
โอ้ยบ่หักมักยังดอกคนน่ะคันว่ามิตรแนวคันว่าตีงได้นะคือบ่มักจักอย่าง ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เออ
ไปส้มตำ ไปอยากกินก็กินของเรา
แอดมนสวัสดีครับ
สอนมากินตำหมักเม่า
นะมีตำอะไรให้กินน่ะ
ตำหมักเม่าค่ะ
นี่
แค่ชิมคำนึงก็สิขี้แตก
ไม่
โอ้บกล้าบกล้ากินเยอะเลยอ่ะห้องน้ำโอ้
อร่อยไม่ลืมหูลืมตานะคะ พี่แอนไปชิมพี่แอน
แอดมนบอกว่า ตำหมักเม่านะครับ
อร่อยไม่ลืมหูลืมตาค่ะ
อ่าอร่อยจนวิ่งหาห้องน้ำไม่ลืมหูลืมตา หรือเปล่า
ระวังเสียง
นี่นะครับ อืม กล้วยกล้วยนะ โอ้โหทำไมอาทิตย์ก่อนมันยังเขียวอยู่เลยพี่แอน อาทิตย์นี้มันเขียวแล้วมันเหลืองแล้วครับ
ตอนนี้มันก็กลายจะเป็นดำแล้ว
โอ้โห
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว
อุ้ย อุ้ยมีอันนี้ด้วยนี่
มอไซค์ของพี่แอน
มีอันนี้ด้วยแม่ไม่รู้กี่วันแล้วนี่
นั่นละ
โอ้ย
ปลาส้มมานะหนูเอาออกจากตู้เย็นเมื่อคืนน่ะ
ก็เป็นของที่
เอาออกจากตู้เย็นเมื่อคืนไม่รู้เป็นยังไงอะนะ
อยู่เลยค่ะสามณี
ยังเย็นอยู่แล้วแม่
ป้านี่เย็นอยู่นะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เย็นอยู่
ความปลอดภัยครับ
อันนี้เด้ลังอีหยังคือมาลังข้าวสารบ่ได้เอามาคือเอามาอยู่เนี่ย
แกมาจากบ้านเลยเหรอ
โอ้ลังข้าวสาร
มาแถลงข่าวหน่อยนี่
ยกครัวไปไหนบอก
แม่ออฟก็มาถามผมว่าผลของใครของใครเนี่ยมาตอบเองเลย ผมไม่รู้
ลังข้าวสารนะคะ เอามาแล้วนะคะ
โอ้ขาอ่อนเลย ไปหลายวัน
ลุงพันทำไมขาอ่อนคะไปไหนมา
โมได้เป็นยังไงยุงกัดอันนี้
ป้าจนขาล่ายุงกัด
มาแถลงก่อนแถลงก่อนไปค้นอ่ะป้าไงไปไหนมา
โอ้ย
การแถลง
ไหนไหนเครื่องลุงพันธุ์อยู่ไหนเอามาหนูหนูถ่ายให้
ฝากเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาด่วนเขาล่ามาซ่ากว่าหมู
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ข่าวด่วนจ้ะ
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ประมาณ สิบห้าค่ำแล้วนี่ ร้อนขนาดนี้แต่บ้านนอกเด้อก็เดินทางมุ่งหน้านะครับ ลงมาจาก เอ่อกกอกกกตูมหมดแล้วพี่น้องเลยเดินทางมา ก็ไปเอาสัมภาระของพี่ของน้องครับ ก็บอกว่าจะเป็น อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ครับผม
ของหวย
อันนี้ก็ของน้องแอนแฟมิลี่ครับผมส่วนเครื่องของเครื่องครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติ๊บเข่านะครับขูทางกระมังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวดข้าวข้าวสาร ก็ของพี่ยัดชัยชาแนล
นี่
แล้วก็น้องมนนะครับผม ถุงทองจอมซ่าพี่น้อง
ค่ะ ก็เอามาไว้ที่ครัวกลางหมดเลยนะคะทำกินได้นะคะ
โอ้
สุดยอด
พอดีแก๊สหมดพอดีเลย
ครับ
มีถังข้าวสารนะคะ ถังสีดำเป็นถังข้าวสารนะคะ
ครับผม
ก็ถ้า
สุดยอดเลยขอบคุณครับ ตอนเย็นก็จะได้
ลุงกิมนึ่งเลย
ไม่ใช่เหรอคะวันนี้
กลับเลยครับกลับเลย
อ๋อกลับเลยเลยเหรอคะ
เลยแล้วก็กลับมา
โอ้ ไปไกลมากแล้วคะกลับเลยนะคะ
ก็ตลอดระยะเวลาที่เดินทางมาครับก็ ประมาณร้อยกว่ากิโลผมก็มุ่งหน้าจากกกอกลงมาสกลนครจากสกลนครก็มาสว่างแดนดิน จากสว่างแดนดินผมก็มุ่งตรงมาเส้นทางใหม่นะ
ใช้เวลาหนึ่งวันพอดีนะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันก็ซ่องคืนพี่น้อง ก็เดินทางมาก็คือเส้นนี้ถ้าเรามุ่งตรงมาเนาะมันจะมาสว่างคือมันตรงมาเลย มันจะต่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด กิโลล่ะ แล้วก็เส้นทางจากสว่างมุ่งหน้ามากุลคำมันจะตรงดิ่งมาเลยพี่น้อง มันจะไม่คดไม่โค้งกันนะ ผมก็ลองทดสอบเส้นทางดู
เข้ามาทางวานอน
ครับไม่ได้มาเส้นนั้น ผมก็พยายามไปหลายๆเส้นทางนะเพื่อหลงนะ ถ้าไปทางพุทธมันสิไปบ้านม่วง ก็เลยว่าเออตรงมานี่นะครับตรงมานี่ก็สะดวกเส้นทางมันจะมันมันสะดวกครับ มันตรงไปอย่างเดียวนะ
หนูว่าแล้วทำไม
เส้นทางแต่ว่าก็
ใช้เวลาถึงสองวันเลย
อย่าพาคืนลงมากินข้าวกินน้ำก่อน
ครับผมก็เลยประมาณนั้นแต่ตลอดระยะเวลาเส้นทางฝนตกเลยพี่น้องฝนตกมาตลอดเลยนะครับตกแล้วก็เศร้าตกแล้วก็เศร้า
เอาเราไม่รีรอครับไปผล
มาฮอดพี่กับใครเนี่ยนะมาเห็นพี่เห็น
ที่ตากหมู
คราวนี้
ก็
ไม่รีรอ
เราจะพูดได้
ดีแท้
อันนี้นี่ฝากไปให้ทาง
อันนี้ก็แมนอยู่บ่บักจกนี่
ทางแม่เบ้นเนี่ยเด้อนี่
อ้าว
พี่พอใดเมื่อกกอกฝากแม่ผู้ใหญ่
ได้ค่ะได้
พอดีว่าจะมาส่งตอนกลางคืนนะ
รับไป
ผมก็ลืมหลงมาเลยนะ
อ๋อยืมของคนมาบ่
พี่เบ้นอยู่พี่เบนพี่เบ้นอยู่ข้างกันข้างกันย่าอาชีนะฝากฝากเมื่อให้เพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวแม่เอากลับเย็นนี้
เจ้า
ครับผม
เจ้ามาเที่ยวนี้เนี่ยมีคนแย่งหน้าที่จะไปแล้ว
ครับด้วยความยินดีครับ
หน้าที่ของเจ้าหมดลงแล้ว
ใครแย่ง
ขนขยะพ่อพื้น
ดีดีดี
รับมอบหมายไปแล้ว
ด้วยช่วยกันนะ
เอา ฟื้นเอาขยะไปทิ้ง
เออ
ดีแล้วเพราะว่าวันก่อนนะผมก็พาหมวดพื้นเพื่อนไปน้ำคนใดคนหนึ่งมาอยู่ก็สามารถทดแทนกันได้ครับ
โอเค thank you
ก็สุดยอดแล้ว
กางเกงเจ้าคู่กางเกงหม้อปลายนี่แม่
พอดีเพิ่งจบอันนั้นนะจบอันอันนั้นก็เลยจะไปต่อเข้ามสี่
ที่พ่อผัดใส่กางเกงนี่พ่อผัดมอต้นได้พ่อ
บ่มอต้นบ่
พ่อพ่อพ่อนิ่มนะมอต้นสีกากีเจ้าน่ะสีดำมอปลาย
แก๊สลงก่อน
เอาเอาตัวใดลงก่อนเนาะ
แก๊สแก๊สอันนี้น้อยเอาลงก่อนก็ได้
เอาจานดาวเทียมไปก่อนนะ
จานดาวเทียมกระทะเคลื่อนที่จานดาวเทียม
ไปเข้าค่ายที่ไหนล่ะคะเด็กนักเรียนมปลาย
ป้าติดของนั่นคือไงแต่พี่น้อง
เอาหม้อต้มไก่หม้อต้มไก่
จ้าเอามาใส่ลงเลยละมาใส่ขั้วกลางเลย
อันนี้ให้มาไว้ตรงกลาง
เอาซากใหญ่นี่ซากใหญ่
ที่นี่แหละ
โอ้โหเลือกอย่างดีนะ เวลาตำจะได้ไม่เมื่อยแขนค่ะ อันนี้เครื่องครัวค่ะ
บอกเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้เชือกก่อน เดี๋ยวแก้เชือกก่อนค่ะไทยบ้านนอก
โอ้ยหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แก้ฝั่ง
ตึ๊บ
เออเดี๋ยวเลย
ไป ยกไป
เอาไปได้คนลืมแต่ไว้นี่
เลย
ประกาศ
ต้มแกง วันไหนฝนตกก็แก๊สต้มเลย
ก็ถอด
อ่ากล้องเขาใหญ่พุ่นน่ะ
เคลื่อนย้ายจะได้สะดวกเครื่องครัวด้วย
ข้าวข้าวใหญ่พี่ต้องเพียน
กล้องเขาใหญ่ขอบครัวใหญ่ เอาปลาสมห่อนึงอ่ะโต๊ะยืนปลาสมห่อนึงอ่ะน่ะปลาสมห่อนึงอ่ะโต๊ะอยู่หั่นจ้า
เอาไปซ่อมนะครับ
อย่าเพิ่งเอาลงใช่ไหม
ทั้งข้าวสารเด้อน่ะนักเป็นนักอะน่ะ
ก็จะเพิ่งเอาลงเอาไปซ่อมก่อนนะคะไทยบ้านนอกรถไกล
งั้นงั้นก็ไปร้านเลยพี่เพราะว่าเผื่อพี่พันเพื่อนต้องใช้รถ
ต้องลงสองคน
เผื่อเผื่อเพื่อนต้องเอาไปคนนั่นคนนี้จะได้
มันเป็นถังข้าวสารมันเลยหนักข้าวสารอยู่ในหัน
ถังข้าวสารมันเลยหนักนะคะ
จ้า
เอาไอ้อู้นักเด้อหลายหลาย
รู้สึกว่า
หลายคน
นี่ก็แตกไปแล้ว
หลายหลายคนร่วมกันครับ
อึ๊บ
ไปทางไหน
เขาห้องที่แล้วเขาเนาะ
โอ้นี่น้ำมันเชื้อเพลิง
จ้า อ่าอันนี้ทาน
โอ้คกใหญ่ก็มา
คกไงกับมายืนตำมันบ่ต้องก้มตำบ่พี่น้อง ยืนตำบ่โลด
เรามีที่วางคกแล้วก็จะมีนางไห
<laughs> ใครเป็นนั่งไหละบัดนี้
ไหลอยู่หนาคกอยู่นั่นแหละจะได้ล่ำไป
บ่ดิ้นแล้วบัดบักพริกบ่แล่นแล้วบัดว่าโอ้ยป้าไทยบ้านถึกใจหลายพุ่นน่ะ <laughs> เออถึกใจหลายเออ
โอ้มาแล้วแก๊สเอา
ของใหญ่
ยังยกถังแก๊สได้อยู่นะคะ
ครับผม
แรงยังดีนะคะ แรงยังดี
หนักดีเนาะ
อ่า
แต่ว่า
อันนั้นที่ครอบเตาที่บังลม
แล้วกระสอบอีหยังน้อเนี่ย
ก็หมดแล้วนะคะ
ผมมีหยังตัวนี้กระสอบ
เอาไปที่บ้านใช่ไหมคะ
ที่ร้านซ่อม
ต้องเอาไปร้านซ่อมของแอนแฟมิลี่เอาไปกับไปวันนี้เลย มันจะได้เอาลง
ค่ะสำหรับคลิปช่องภูผาชัยชาแนลน้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใจชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ด้วยนะคะ ทักไลน์ at ที พี Skin Official นะคะ สั่งซื้อในนามช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลนะคะกับขอบพระคุณท่านที่เมตตาชมคลิปให้นะคะกับสวัสดีค่ะ
เลยไม่เลยหมดเงินที่จะซ่อมมอเตอร์ไซค์